ทุกคนครับทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ
เงินอยู่ในอากาศ คุณคว้ามันได้หรือเปล่าต่างหาก
แต่สำหรับผมเนี่ยเงินเนี่ย มันอยู่ในน้ำครับและในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาตามล่าหาเงินในน้ำกันนะครับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับที่ผมได้ไปจับหมึกจับปูในเวลากลางคืนนะตอนเช้ามาผมก็ได้ออกเรือมาตามหาปลาไม่สิหาเงินในน้ำกันต่อเลยนะ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเทพนนท์นะครับซึ่งตื่นมาเรียกว่าตื่นไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะเราก็ได้ออกเรือมาตอน8โมงนะครับตอนนี้ก็ได้ขนของขึ้นเรือลำแรกแล้วก็ลำที่2มาผมนั่งจ้องใบพัดเรือลำนี้แล้วผมก็จะหลับไปด้วยนะครับแล้วก็ขนของมาขึ้นเรือหลักของเราแล้วนะ และนี่ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะไปตามหาเงินของพวกเรากันนะครับที่ที่พวกเรามาลงเรือก็จะเป็นที่ที่ผมมาดำจับหมึกจับปูเมื่อคืนแล้วนะครับก็คือที่หมู่บ้านถ้ำธงนะครับอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะในช่วงเช้านี้น้ำก็ใสมากๆเลยนะครับเราก็ได้ออกเรือมาแล้วนะนี่ก็เป็นเขาถ้ำธงนะครับส่วนนี้ก็เป็นเขาทุ่งทรายนะครับหรือว่าเป็นหมายเทพของพวกเรานั่นเองนะเป็นหมายที่ผม ใช้เวลาฝึกวิชาจากหมายนี้มา นับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับแต่เราจะขับเลินไปก่อนนะครับเราจะเริ่มจากที่ไกลๆก่อนแล้วก็ค่อยขยับมาที่ใกล้ๆนะครับหมายแรกที่พวกเรามานะครับนี่ก็คือเขาทุ่งยางนะครับที่หาดทุ่งยางนะหรือว่าเขาเรียกว่า ถ้ำมะละกอหรือเปล่าว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเคยมาดำที่นี่แล้วพบว่ามีปลาเยอะนะครับผมก็เลยจะมาลองดำที่นี่ดูนะว่าจะเจอปลาหรือเปล่านะครับก็ได้ลงน้ำมาแล้วนะครับก็ได้พบว่าน้ำยังไม่ค่อยใสสักเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ลงมาได้ประมาณ10นาทีนะครับผมก็ได้พบว่ามันไม่มีส้นอะไรเลยนะครับผมก็เลยขึ้นเรือดีกว่านะต่อมาพวกเราก็ได้ย้ายหมายมาเป็นหมายเทพของพวกเรานะครับก็คือที่ทุ่งทรายนั่นเองนะเป็นหมายที่ผมตั้งใจจะมาดำวันนี้อยู่แล้วนะครับ ลงน้ำมาแล้วผมก็ได้พบว่าหู้น้ำใสดีนี่หว่า
ใสใสใสเห็นพื้นหมดเลยไอ้สาวดาวเต็มเลย
มีฝูงปลาสากดำตัวเล็กตัวน้อยเต็มหมดเลยนะครับแล้วก็มีปลาเล็กๆน้อยๆอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงน้ำเสียนะครับทำให้ลูกปลามันว่ายเข้ามาที่น้ำตื้นเยอะมากๆเลยนะและส่วนปลาที่จะพบมากที่สุดนั่นก็คือปลาข้างปานนะครับหรือว่าปลาข้างจุดหรือว่าปลาข้างไฟนั่นเองนะครับดูดิในตอนนี้ยังถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าดูคลิปไปเรื่อยแล้วก็จะพบว่ามันมีเยอะจริงๆนะครับแบบว่ามหาศาลเลยนะเยอะจริงๆจนแบบว่าอยากยิงก็ขี้เกียจยิงนะครับมันเลือกไม่ถูกจริงๆว่าจะยิงตัวไหนนะครับนี่ก็จะเป็นปลาตุ้งกานะครับมันเป็นปลากระเบนชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามันโตได้แค่นี้แหละนะนี่ก็ผมก็ได้ยิงปลาอะไรวะเนี่ยยิงปลาข้างปานไปนะครับเพราะอดใจไม่ไหวนะเห็นมันตัวใหญ่ดีก็เลยยิงมาสักตัวหนึ่งนะโอ้ยไซส์สวยเลยเนี่ยไซส์ 8-9 ขีดเลยนะครับอันนี้ก็ได้เจอปลาเก๋าดอกแดงไซส์โลนะครับมันจ้องหน้าอยู่บนก้อนหินนะครับแต่ยิงไม่ได้นะครับถ้ายิงมันลูกดอกหักท่อนแน่นอนนะครับผมจึงทำการช่างแม่งมาเถอะหลังจากนี้ผมอยากให้ทุกคนจับตาดูให้ดีนะครับผมก็ได้ดำมาตามใต้ซอกหินนะครับแล้วเป็นซอกหินที่ผมเคยดำมาตรงนี้นะครับแล้วผมก็ได้เจอปลากระพงแดง ใต้เพิงหินก้อนนี้บ่อยๆนะครับผมก็จึงเปิดกล้องก่อนเลยเปิดกล้องแล้วดำมาดูก่อนเลย แล้วก็ได้มุดเข้าไปดูนะครับแล้วก็ได้เจอกับปลาเก๋าเสือตัวใหญ่ยักษ์นะครับมันจ้องหน้าผมอยู่ไว้ผมก็ไม่รอช้าที่จะ เชื่อไม่โดนได้ไงวะ ผมเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อสายตานะครับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เล็งเข้าไปตรงๆปกตินะ แล้วก็กดไกล เหมือนจะไปด้านข้างว่ะสงสัยเป็นเพราะว่าไกแข็งนะครับพอกดไกไปแล้วมันก็เบี่ยงออกข้างๆนะครับไม่รู้นะโทษไกไว้ก่อนนะแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุนะครับก็คือคลื่นมันโยกนะครับพอมันโยกจังหวะที่มันโยกพอดีทำให้วิถีการเล็งมันเปลี่ยนไปได้นะ
สัตว์เอ้ย
หลังจากที่ผมได้ผิดหวังกับปลาเก๋าเสือตัวใหญ่ผมนี่ก็รู้สึกดาวเลยนะครับแบบตังค์ไม่ตั้งหลายพันน่ะยิงพลาดอ่ะโอ้แม่งโคตรเสียดายโอ้ my god ผมก็มุดตามข้างๆก้อนหินนะครับตามใต้ซอกหินเพิงหินนะครับเผื่อได้เจอกับปลาเก๋าเสือตัวเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะผมลงมาครั้งนี้ผมก็ได้มาเจอกับปลากระพงแดงนะครับผมก็ไม่รอช้าที่เหนี่ยวไกเข้าไปแบบมองไม่เห็นตัวนะครับแล้วมันก็โดนได้ไงไม่รู้เหมือนกันนะแล้วผมได้ดึงเข้ามาเอ้ยปลามันโดนปลานี่หว่า แล้วมันก็หลุดมาเฉยเลยโอ้ my ในหัวผมตอนนี้ผมก็คิดว่าหินมันก็มีอยู่แค่นี้อ่ะปลาตัวตั้งใหญ่มันจะไปไหนวะเนี่ยผมก็มามุดหาปลาเก๋าเสือตัวนั้นต่อนะครับแล้วก็เจอกับปลากระพงแดงตรงหน้าเลยนะครับแต่ผมมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฝูงลูกปลามันบังอยู่นะก็อดปลากระพงแดงตัวนี้ไปอีกนะครับ ความพยายามของผมนั้นไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก้อนหินมีอยู่แค่นี้ปลามันจะไปอยู่ไหนว่าปลาตัวตั้งใหญ่อะนะใช่ไหมล่ะผมก็ไม่ยอมแพ้ที่จะมุดหาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอมันนะผมก็ได้มุดหาทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับแล้วผมก็มุดมาด้านนอกบ้างนะครับแบบพักสายตาบ้างมาหาปลาเล็กปลาน้อยบ้างดีกว่านะครับมีปลาสร้อยนกเขาและส่วนมากก็จะเป็นปลาข้างปานนะครับดูดิโคตรเยอะนะมีแต่ปลาข้างปาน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 นะครับเฉลี่ยตัวละ50 บาทถึง100 บาทนะครับ ก็น่ายิงอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ขี้เกียจโหลดฉมวกวะก็ไว้ดีก่อนดีกว่านะครับหาตัวใหญ่ยิงตัวเดียวดีกว่านี่ตัวนี้ตัวใหญ่โป้งก็ให้ทุกคนสังเกตเห็นมุมบนขวามือไหมครับนี่ก็คือจำนวนเงินที่ไม่เพิ่มขึ้นนั่นก็คือผมไม่ได้บวกเข้าไปนะครับปลาไอ้ข้างปลาที่ผมยิงไปตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยผมไม่ได้บวกเข้าไปนะเพราะผมไม่ได้ขายนะครับและผมก็ได้มาเจอกับปลากระพงแดงโป้งเอาให้ตัวนี้แหละเต็มๆเลยนะยิงเสร็จแล้วนะครับมันก็ได้ว่ายไปมุดใต้ก้อนหินนะครับผมก็ได้ดึงเชือกตามมันไปนะ หินก้อนนิดเดียวนะครับแล้วก็มีรูช่องนิดเดียวปลามันก็ยังจะมุดเข้าไปอีกเนาะแล้วมันก็มุดถูกช่องด้วยนะครับเป็นช่องที่มีฉลามกบอยู่ในรูนี้ด้วยนะเห็นไหมทุกคนปลาฉลามกบมันว่ายออกไปแล้วแต่ว่าปลาฉลามนี้เป็นปลาฉลามที่มันไม่ยุ่งกับคนอยู่แล้วนะครับเพราะมันตัวเล็กมากๆเลยนะ และมันก็ไม่มีฟันด้วย ดึงออกมาแล้วครับนี่ก็คือปลากระพงแดงนะครับเป็นปลาที่นับเป็นเงินแรกของพวกเราในวันนี้นะ จากนี้เลยครับผมอยากให้ทุกคนจับตาดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับผมได้มุดตามใต้ก้อนหินนี่แหละครับด้วยความพยายามของผมแล้วก้อนหินมันมีไม่กี่ก้อนนะครับ ผมก็จะมุดให้หมดทุกซอกทุกมุมเลยนะผมก็มุดจนไปเจอกับปลาเก๋าเสือตัวนั้นแล้วนะครับ และผมก็จะหาช่องยิงนะครับตอนนี้ โอเคนะครับเก็บอากาศให้พร้อมนะเพื่อที่จะมุดลงไปย่ำกระหม่อมมันนะครับ ผมเห็นมันนอนนิ่งอยู่นะครับ นี่แหละช่องนี้แหละนะ แต่ว่าเป็นหินก้อนไหนเอ่ยสว่าช่องนี้มันสามารถมุดไปยิงตรงหน้ามันได้พอดีนะครับ มาเราก็มาดูกันพร้อมกันเลยนะครับผมจะยิงปลาตัวนี้ได้หรือเปล่านะ พร้อมแล้วก็ดำลงไปเลย รู้สึกว่าจะเป็นหลังหินก้อนนี้นะครับนี่ก้อนหินตรงหน้าผมนี่นะ ส่องไฟไปดูชแวบนี่นะครับนอนนิ่งอยู่เลยนะครับผมไม่รอช้าที่จะเล็งเข้าไปแล้วก็เหนียวเต็มหัวเลยนะครับมันก็วิ่งไปด้วยความรวดเร็วและรุนแรงมากๆผมก็หยิบเชือกเข้ามาแล้วผมรีบกระชากกระชากกระชากออกมานะครับแต่สุดท้ายมันก็ไม่ออกมาก็ไม่รู้เลยขอยิงโดนไว้ก่อนนะครับจะเอาออกได้หรือไม่ได้ก็ค่อยคิดทีหลังนะแต่สุดท้ายก็เอาออกได้อยู่ดีนะครับว่าเราไม่มีทางที่จะปล่อยเงินตั้งหลายพันติดใต้ก้อนหินตรงนี้หรอกนะขึ้นมาผมก็ได้มองหากำลังเสริมของผมเลยนะครับกำลังเสริมผมไปอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วผมก็ได้มุดลงไปดูนะครับมันติดอยู่ยังไงวะ โอ้โห มืดตึ๊บนะครับน้ำขุ่นทั้งก้อนหินเลยนะ แล้วกำลังเสริมผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับแล้วผมมามุดดูอีกช่องนึงนะครับก็ได้เจอมันนอนอยู่ตรงนี้นะครับมันยังอยู่ตรงนี้นั่นก็คือมันมีโอกาสที่จะเอาออกได้อย่างง่ายดายนะครับผมให้นภัสมาซ้ำให้ก่อนเลยนะเพื่อความมั่นใจที่เราจะได้ตัวอย่างแน่นอนนะครับเราต้องซ้ำให้ชัวร์ไว้ก่อนนะนภัสก็จะเล็งเข้าไปที่สมองมันนะครับเพื่อที่จะให้มันตายไปทันทีนะครับจะได้หยิบออกง่ายๆนะ โชว์เข้าให้จากนั้นผมกับนภัสก็ได้ใช้เวลาในการเอาปลาตัวนี้ออกจากก้อนหินได้อย่างง่ายดายนะครับโดยใช้เวลาเพียงแค่เกือบครึ่งชั่วโมงได้นะ เย่ออกมาแล้วนะครับและนี่ก็นับเป็นอีก1ก้อนนะครับเรียกว่าตังอีก1ก้อนเลยก็ว่าได้นะแต่ลูกดอกของผมนี่ยับเยินเลยนะครับปลาตัวนี้นี่วิ่งแรงซะเหลือเกินนะครับเปล่าแล้วลูกดอกอันนี้มันอ่อนเกินนะ ตัวใหญ่มากเลยนะครับจริงๆก้อนหินก้อนนี้ก็เคยได้ปลาเก๋าเสือแล้วก็ปลากุศลาตัวใหญ่ไปหลายตัวแล้วนะครับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะที่ผมมาดำกับน้องพัดนะ เอาล่ะผมขอขึ้นเรือเอาปลาขึ้นไปเก็บก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นไปดัดลูกดอกด้วยนะดัดให้มันตรงนะครับไม่งั้นที่ไม่มีปืนเอามายิงปลาต่ออีกนะ
ใหญ่นะไซส์นี้ไม่ได้เจอนานนะ15แล้วบ้าง14 15ได้บ้างเนาะ ตัวเดียวเต็มเลยวะ
ขึ้นเอาปลามาเก็บแล้วนะครับผมก็ได้ลงน้ำมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขยับหมายมาเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆกับใกล้ๆฝั่งมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับลงน้ำมาได้ไม่นานนะครับผมก็ได้รู้สึกว่าผมจะเห็นกับปลาเก๋าหรือเปล่าเหมือนปลาเก๋ามันมองหน้าผมอยู่นะแล้วมันแสงมันสว่างตรงนี้แล้วข้างหน้ามันเป็นเงามืดๆอ่ะผมก็มองไม่ค่อยชัดนะครับไม่แน่ใจว่ามันตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กนะ ผมก็จะไปใกล้ๆเพื่อความแน่ใจนะครับ ถ้ามันตัวใหญ่ผมก็จะยิงถ้ามันตัวเล็กผมก็จะไม่ยิงนะ นี่นะครับอยู่ตรงหน้าผมเลยนะครับเงาดำๆนั่น ไซส์น่าจะโลนึงได้อยู่นะก็ผมจะรอช้าอะไรล่ะหามุมยิงดีๆนะครับ แล้วก็ทำการเหนี่ยวไกมันเข้าไปนะ โป้งก็ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ดึงออกมา ดึงออกมาแล้วนะครับแล้วนี่ก็เป็นปลาเก๋าดอกแดงนะครับลอยมาเป็นปลาย่างเลยนะ ไซส์สวยเลยนะครับ เมื่อผมปลดปลาเก๋าตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ดำลงมาตรงจุดเดิมของผมเลยนะ แล้วผมจำได้ว่าบลูนี้แหละผมเคยได้ปลากระพงแดงอยู่บ่อยๆนะครับดำลงมาก็ค่อยๆไหลลงไปช้าๆนะครับแล้วก็ได้เห็นกับปลากระพงแดงว่ายมาตรงหน้าผมเลยนะครับผมก็ไม่รอช้าที่จะเล็งมันเข้าไปแล้วก็เหนี่ยวไกเต็มๆเลยนะ ออกมาแล้วนะครับว่ายมาตรงหน้าเมื่อกี้ผมนึกว่าไซส์2โลบวกๆเลยนะแต่พอยิงมาแล้วทำไมมันตัวเล็กจังวะเนี่ยมันหลอกตาขนาดนั้นเลยเหรอวะรู้ว่าปลามันว่ายเข้ามาใกล้เกินไป ตัวนิดเดียวเองนะครับไซส์น่าจะเกือบๆกิโลนึงได้นะถ้าผมรู้ว่าเป็นไซส์นี้ผมจะไม่ยิงมันนะครับถ้ามันไม่ถึง1กิโลกรัมนะ ปลดปลากระพงแดงเสร็จแล้วแล้วก็ดำลงมาตรงจุดเดิมเมื่อกี้เลยนะครับจุดที่ยิงปลากระพงแดงเมื่อกี้นะผมคิดว่ามันต้องมีตัวอื่นอีกแน่ๆเลยนะครับ ดำลงมาแล้วนะครับผมก็ได้มองไปรอบๆแล้วก็ได้เห็นเงาอยู่2ตัว นั่นก็คือเงาปลากระพงแดงตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้แหละครับตัวใหญ่มากๆเลยนะผมก็ไม่รอช้าที่จะเล็งเข้าไปแล้วเหนี่ยวไกโป้งก็ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็วิ่งไปพันด้านในนะ ผมก็จะลงไปปลดทันทีเลยนะครับ พันตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหว่ายเข้ามาสลึกเชียว ทุกคนเห็นทางขวามือนั่นไหมครับนั่นก็คือปลากระพงแดงอีกตัวหนึ่งนะมันยังอยู่ด้านในนั่นนะครับแต่ผมจะค่อยๆปลดปลาตัวนี้ออกไปแล้วก็จะลงมายิงมันอีกครั้งหนึ่งนะ แต่เมื่อผมปลดปลาตัวนี้ออกไปเสร็จนะครับแล้วผมก็กลับลงมาอีกครั้งหนึ่งผมก็ไม่เจอมันแล้วนะครับมันหายไปแล้วนะ เย่ออกมาได้สักทีนะครับและนี่ก็เป็นปลากระพงแดงไซส์รู้สึกว่าจะ3กิโลกรัมเลยไหมครับ ไซส์ใหญ่มากเลยนะ จากนั้นผมก็หาปลาต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผมก็ไม่เจอปลาอะไรเลยนะผมก็ได้มาเจอกับน้องพัดแทนนะครับน้องพัดก็กำลังดึงปลาออกมาตามใต้ก้อนหินนะครับน้องพัดยิงปลาใต้ก้อนหินนะ และผ่านมาอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ได้มาเจอกับปลากระพงปากหมูนะครับผมเจอปลาปุ๊บผมก็เปิดกล้องปั๊บเลยนะครับแล้วผมก็ยิงไปเต็มๆเลยนะเจอปลาผมจะไม่รีบยิงนะครับผมจะรีบเปิดกล้องก่อนนะเพื่อที่จะให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับช็อตที่ยิงปลาแต่ละตัวไงเป็นไงผมใจเย็นไหมเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมไม่พลาดช็อตเด็ดในการยิงปลาแต่ละตัวผมนี่ต้องมีความพยายามสักแค่ไหนทุกคนคิดดูดิ ก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ก็คือปลากระพงปากหมูไซส์ใหญ่มากๆเลยนะเกือบ5กิโลกรัมเลยนะครับ ต่อมาผมก็จะว่ายน้ำกลับขึ้นเรือแล้วนะครับผมก็เห็นน้องพัดยิงปลาสักอย่างใต้ก้อนหินก็มาถ่ายนิดหน่อยนะครับ และน้องพัดก็ได้ดึงขึ้นมาแล้วนี่ก็คือปลากระพงปากหมูนะครับไซส์สวยนะส่วนปลาที่ผมนับเป็นเงินนะครับผมก็จะนับแค่ปลาที่เพิ่งยิงแล้วก็ได้ถ่ายเท่านั้นนะครับปลาที่แบบน้องพัดยิงที่เอวนั้นผมก็จะไม่นับนะครับเพราะว่ามันผมไม่รู้ไงว่ามันตัวข้างไหนบ้างนะครับผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะผมจะนับแค่ที่เห็นในกล้องอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นเรือปลามาเก็บนะครับแล้วก็ย้ายหมายนะครับขยับเข้าไปใกล้ๆฝั่งอีกนิดนึงนะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมเรียกว่าอ่าว2นะครับนี่คืออ่าว2นะหมายเทศนี่เราเรียกเป็นอ่าวเป็นอ่าวเลยนะครับอ่าว1อ่าว2อ่าว3แล้วก็อ่าว4นะครับอ่าว4นี่คืออ่าวที่ผมได้ปลาเก๋าเสือตัวแรกนะคืออ่าว4เว้ยส่วนอ่าว3นะครับตรงเลข3นั่นก็คือจุดที่ผมได้ปลากระพงปากหมูไม่แค่แล้วก็ขึ้นเรือมาแล้วนะครับส่วนอ่าว2นี่ก็เป็นอ่าวที่เพิ่งลงตอนนี้เลยนะครับและผมก็จะดำจากอ่าว2ไปอ่าว1เลยนะครับเพราะว่ามันห่างกันไม่มากนะและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีโอกาสที่จะเจอปลาตลอดทางอยู่แล้วนะครับเมื่อก่อนตอนที่ไม่มีเรือออกมานะครับผมก็จะว่ายจากที่ทุ่งทรายเลยนะครับว่ายจากทุ่งทรายออกไปเรียงเลยครับ1 2 3 4แล้วก็ว่ายกลับนะครับใช้เวลาแบบตั้งแต่เช้าตอน8โมงจนกลับมาถึงฝั่ง6โมงเย็นบางทีมืดก็มีนะครับแบบว่าใช้เวลาทั้งวันจริงๆอ่ะปลาที่ยิงได้ตั้งแต่เช้าเนี่ยก็คือซีดหมดแล้วนะส่วนเลข5นั่นคือหมายเมื่อเช้าที่ลงไปไม่เจออะไรนะครับส่วนเลข6นี่ก็คือจุดที่เราลงเรือนะครับก็คือที่หมู่บ้านถ้ำธงนะและถ้ามีคนถามว่าให้หมายอย่างนี้ไม่กลัวคนอื่นมาหาจนแบบปลาหมดหรอผมนี่แบบ ไม่รู้สิครับปลามันอยู่ในทะเลมันทะเลมันกว้างอ่ะทุกคนและปลามันก็มีหางมันว่ายไปว่ายมาได้ตลอดอยู่แล้วมันไม่มีวันหมดหรอกครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันขึ้นอยู่กับดวงเลยนะครับเหมือนวันนี้ผมจะได้ปลาเยอะใช่ไหมพอมาอีกวันหนึ่งผมก็ไม่ได้ปลาอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับและก็เป็นแบบนี้บ่อยซะด้วยนะแล้วกลับมาในคลิปกันต่อดีกว่านะครับนี่เราพัดก็ได้ยิงปลากระพงแดงตัวใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ได้มาอีกหนึ่งแต้มต่อมาผมก็ได้ลงมาอะไรวะเนี่ยจะยิงปลาอะไรวะรู้สึกว่าจะเป็นปลาโจดแดงนะครับ โป้งเข้าให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นคนที่ดำลงมาแล้วก็ดำขึ้นมานะครับแล้วจังหวะที่ผมกำลังขึ้นมาผิวน้ำผมก็ได้เจอปลากระพงแดงมันว่ายสวนหน้าผมมาเว้ย ผมก็เล็งลงไปแล้วก็จิ้มลงไปเต็มๆเลยนะครับเข้า headshot พอดีนะนิ่งไปเลยนะครับ แหม่จากปลากระพงแดงกลายเป็นปลากระพงขาวซะแล้ว ขาวซีดเลยนะครับยิงเข้าสมองพอดีนะ หลังจากที่ปลดปลากระพงแดงเสร็จแล้วผมได้ดำลงมาอีกครั้งหนึ่งเจอฝูงปลากระพงแดงนะครับแต่ว่าปลากระพงแดงฝูงนี้มันว่ายหนีไปก่อนนะครับแล้วก็เหลือปลาอังเกยอยู่ตัวเดียวนะครับท่ามกลางฝูงปลากระพงแดงฝูงนี้นะ แล้วก็มันก็เชื่องด้วยนะครับมันก็ว่ายมาหาผมนะผมก็ไม่รอช้าที่จะช่วยมันไปคุยกับปลากระพงแดงตัวเมื่อกี้ และก็ได้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับเป็นปลาอังเกยไซส์สวยเลยนะ และตอนนี้นะครับผมได้เจอกับปลา รู้สึกว่าจะเป็นปลาสามแก้วนะครับฝูงปลาสามแก้วมันอยู่แบบเป็นก้อนหนาแน่นมากเลยนะ ผมจะรอลงไปเขี่ยมันเล่นสิครับดูดิมันสวยดีนะมันเยอะดีนะครับแล้วมันก็เขี่ยโอ้โหแม่งสวยดีว่ะแบบกระจายแบบฟู โอ้โหมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย นี่ก็เป็นปลาสร้อยนกเขานะครับโดนเต็มๆเลยนะครับนอนนิ่งไปเลยนะ ขึ้นมาแล้วนะครับอีกหนึ่งแต้ม และก็ได้มาเจอปลาสร้อยนกเขาอีกหนึ่งตัว จิ้มเข้าไปเต็มๆเลยนะครับ และก็ได้มาอีกหนึ่ง ตอนนี้นะครับผมเจอปลาเก๋าดอกแดง3ตัวนะครับอยู่บนก้อนหินนะแต่ผมยิงไม่ได้นะครับว่าปืนผมมันแรงเกินไปนะครับถ้ายิงไปลูกดอกพังแน่นอนนะครับผมก็เลยว่ายมาหาน้องพัดให้น้องพัดลงไปยิงมันนะ แต่พอน้องพัดขึ้นปืนเสร็จนะครับมันก็ว่ายหนีไปซะละอดนะครับอดทั้ง3ตัวเลยนะนี่ก็เป็นช็อตที่ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับผ่านไปแวบเดียวนะน้องพัดก็ได้ยิงปลาเก๋าเสือเลยครับใต้ท้องผมเลยนะ นี่นะครับเป็นปลาเก๋าเสือไซส์สวยเลยนะ
อย่างเหี้ยเลยสัตว์ไอ้ปลาขาวบอลเนี่ย ได้อยู่ข้างบนตัวเนี้ยอยู่ข้างบนหินเลยตัวเนี้ย
ผ่านไปอีกไม่นานน้องพัดก็ได้มาอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือ ปลา อะไรวะ ติดอยู่ริมปากเนี่ย ปลาอ๋อปลากระพงปากหมูนะครับมันติดอยู่ริมปากเนี่ยมันนึกหน้ามันออกแต่พูดชื่อไม่ออกเป็นอะไรไม่รู้นะและนี่ผมก็ได้มาเจอกับปลาอังเกยนะครับผมก็ดิ่งตัวลงไปเล็งกระหม่อมมันเข้าไปแล้วก็จึ๊กนิ่งเลยนะ ปลาบางตัวนี่บดจะได้ง่ายๆก็ได้ง่ายๆจริงๆเลยนะอันนี้ผมแบบกำลังโหลดปืนเล่นๆอยู่ผิวน้ำนะครับแล้วปลาก็ว่ายมาโผล่ใต้ท้องผมนะผมก็โหลดให้เสร็จแล้วก็ลงไปจิ้มมันแบบโคตรง่ายเลยนะตัวนี้ ง่ายมากอะ จากนั้นผมกับนภัสก็ได้ว่ายกลับมาที่เรือนะครับเห็นปลาพี่มิกแบบว่าโอ้ได้ปลาเก๋าใหญ่ซะด้วย
ไม่ธรรมดาว่ะ ไอ้ตัวเนี้ย อ่อนจัดเลย ปืนดับ
นี่คือปลาที่เอวของน้องพัดนะครับที่ได้ที่หมายสุดท้ายนะ
มันไม่ช่วย มันไม่ช่วย
คนมันหมานเกินนะครับยกปลาขึ้นไม่รอดเลยนะปลาที่เอวเยอะเกินนะ
ขาดเปรี้ย
ว่ายวนไปวนมาอยู่ที่เดิมก็ ว่ายเข้ามาเรื่อยมาเรื่อย เก่ากูอะไรอะไร ตายเหรอวะสาวมาปลาวิ่งออกมาอีกทางนึง
ปากหมูอย่างเยอะเมื่อกี้4-5 ตัวไอ้นี่แหละ
เก็บปลาน้ำแดงปลาน้ำแดงเฉย
เดี๋ยวก็หาย 3 ศอก 3 ศอกกว่ามั้ง ใหญ่ดีว่ะ โอ้ตอนนี้ไม่เห็นหน้ามานานแล้วว่ะ ตั้งแต่ไม่ได้ไปหมายเทพแล้วก็ไม่ให้เจอมันเลย ใหญ่สุดที่เจอก็ที่พียิงได้นะ ปลาไหลเอ้ย
ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าปลาทั้งหมดของวันนี้เราจะขายได้ทั้งหมดกี่บาท
ปลาไหล ปลาไหล หลอนปลาไหลนะเมื่อคืนมันเป็นฝูงหมดยูเยียยูเยีย
ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับมาดูกันเลยดีกว่านะ
อย่าเหยียงไง
นี่ก็คือทั้งหมดนะครับขายได้เกือบ 19,000 บาทนะครับแล้วก็มา หักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อเหลือกันคนละ 5,463 บาทคลิปวันนี้ก็จบลงกันไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบคลิปแบบนี้กันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ทำไมไม่ต้องกดนะครับกดไอ้พวกนี้ดีกว่านะ